อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ับ
หวัดดีสุผู้สุคนนะคะ
ครับวันที่หก
ค่ะ มื้อนี้วันที่หกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ
ครับผม
วันที่หกเจ็ดแปดเก้าก็ใกล้แล้วเนาะค่ะเหลือสองสามมื้อค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิไปถ่าย
ครับ
เอ็ม วี เพลงใหม่
โอ้ ออกเพลงใหม่ไม่ตื่นแม่ครู
ค่ะ ค่ะ ฝากไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
คุยกับอาจารย์วุฒิเพิ่นฮอดแต่แล้วนะคะ
โอ้เฮ็ด เอ็มวี
ค่ะ
พร้อม
ค่ะ จะเฮ็ด เอ็ม วี สามผลงานก่อนลำเนาะค่ะ เป็นก่อนลำสิเป็นลำมีก่อนแหล่นำแล้วก็มีลำเขาเอิ้นลำสารพันเนาะ
โอ้ สารพันเนาะอีกทีครับผม
ค่ะแล้วก็เป็นลำเพลิน
ครับ
ค่ะ เพลงใหม่ล่าสุดเดี๋ยวนี้เพิ่งจะออกมานะคะ เพิ่นก็บ่ทันได้ยินจักคนเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้ออื่นแม่ครูก็สิไปถ่ายทำนะคะ มิวสิกเพลงก็ว่าได้นะคะถ่ายเอ็ม
ครับ
วี
อ๋อ
แล้วก็สิมีเพลงสาวอุดรวอนปู่นะคะก็สิมีเนื้อหาสาระแล้วก็สิมีตัวละครแสดงพร้อม
โอ้อันนี้ ครับ
ค่ะ พร้อมกับ
อืม
ลำขอพรองค์เจ้าย่านะคะ องค์เจ้าย่าลำขอพรองค์เจ้าย่าสิเป็นสารพันม่วนนะคะก่อนนี้มีเนื้อหาสาระคือกัน
ครับผม
รอติดตามชมนะคะพร้อมกับนิทานบางบทนะคะ นิทานบางบทสิเป็นละคร ละครสมัยเก่าเนาะค่ะเป็น
โอ้
เป็นยุคสมัยเก่าจังซี่นะคะเดี๋ยวจะรอฟังเป็นเป็นแค่นิทานบางบทนะคะเป็น
ครับ ครับผม
กลอนร้องกลอนลำที่แม่ครูให้ว่าเรียบเรียงแต่งออกมานะคะกลั่นกรองออกมาค่ะก็รอติดตามฟังแม่ครูก็ขอฝากไว้นะคะแม่ครูหอมหวลเทพรุ่งเรืองนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็ฟังเบิ่งใน YouTube เนาะก็สิเห็นนะคะแต่ว่ามื้ออื่นแม่ครูก็สิไปถ่ายทำก่อนนะคะรออีกก็บ่โดนดอก
ครับ
สองสาม มื้อเพิ่นก็แล้วนะคะ
ครับผม
ก็สิปล่อยสาวอุดรวอนปู่ก่อนนะคะเนาะ
โอ้สาวอุดรว่อนปูนี่เป็นลำเพื่อน
ค่ะเป็นลำเพลินนะคะ เป็นลำเพลินเยือนใจลอยคอยอายสิวางสิได้เยี่ยม <laughs> เยือนใจลอยว่าต้องเกินซะก่อนนะ
อืม ครับผม <laughs> ครับ
ต้องเพราะว่าเป็นหมอลำต้องเกินนะคะแม่ครูเป็นคนมักเสียงร้องเสียงลำจังซี่นะคะแม่ครูเป็นคนมักแต่งเป็นบทเพลงเป็นกลอนลำนำมาให้คนฟังให้
ครับผม
เอฟ ซี ฟังให้แฟนเพลงฟังแล้วก็มีความสุขในใจนะคะ
ครับผม
ค่ะมีความสุขในใจแม่ครูก็มีความสุขคือกันค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมาประกอบกันกับงานของปู่นะคะงานของปู่เฮาก็คือปู่ชีพขาวปู่ตานำพาให้แม่ครูได้ เฮ็ดได้สร้างทางวัดวาอารามแล้วก็พร้อมกับขอพรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะ
ครับ
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานแม่ครูก็ได้นำนางรำไปรำถวายแม่นบ่ค่ะก็เป็นงานที่แม่ครูมักชื่นชอบพร้อมรำถวายแล้วก็แม่ครูก็กลั่นกรองออกมาก่อนรำคือจั่งสร้างองค์ปู่อนันตะจั่งซี้นะคะ
ครับผม
แม่ครูก็รำรำบวงสรวงปู่อนันตะคือท้าวเวสสุวรรณจั่งซี้รำบวงสรวงปู่เวสสุวรรณก็เป็นกลอนรำล้วนๆของแม่ครูเด้อค่ะเด้อค่ะผู้ใดอยากเอาไปเปิดฟ้อนเปิดรำใส่ก็ได้คือกันนะคะแม่ครูก็บ่ได้หวงเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะถือว่าเฮารำสิเป็นสิริมงคลให้เฮาพร้อมแล้วก็ได้เป็นสิริมงคลให้กับนางรำที่ได้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่าแม่ครูประสบการณ์กับตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคันเฮาบ่ประสบการณ์เกิดกับเจ้าของก็สิบ่รู้เนาะค่ะ
ครับผม
ก็สิว่าเชื่อลมๆแล้งๆนะคะความอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะบ่สามารถสิให้ไผบังคับไผมาเชื่อได้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่เกิดกับเพิ่นเพิ่นก็บ่รู้แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
สิ่งใดที่เกิดกับเฮาเฮาก็รู้จากที่เฮาสิบ่เหลืออิหยังบ่มีหยังแต่ว่าเฮายังมีจิตใจที่เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างแล้วเฮาเพียงแต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสนะคะความทุกข์ความยากความจนทุกคนผ่านมาหมดนะคะคือแม่ครูก็เคยผ่านมานะคะบ่แม่นว่าความลำบากแม่ครูบ่เคยผ่านผ่านมาหมดซุผู้ซุคนเคยทำมาค้าขายเคยค้าขายหงายมือเกิดว่าเฮาขยันอยู่เฮาเฮ็ดอยู่แต่ว่าคือจั่งซี้แหล้วฟ้าฝนบ่ให้ไปขายก็ลุบทุนแม่นบ่ค่ะแม่ค้า
ครับผม
นั่นล่ะบางเทื่อบางทีเฮาก็ต้องติดหนี้ติดสินจั่งซี้ก็ต้องมาหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะบางเทื่อบางทีเฮ็ดกิจการงานเฮ็ดใหญ่ค่ะมันก็ล้มละลายได้นะคะกับชีวิตเอ่อให้ว่าเอาแน่บ่ได้กับชีวิตของเฮาเฮาสิพยุงอยู่ได้ก็คือเฮาต้องมีสตินะคะมีสติแล้วก็เฮาต้องตั้งใจค่ะตั้งใจสู้กับงานบ่แม่นว่าเฮาหมดกำลังแรงใจเออสิฆ่าตัวล้มตัวตายผู้ลางคนหมดทุกสิ่งทุกอย่างผู้ลางคนเพิ่นหมดแต่เพิ่นมีสติเพิ่นมาหวังพึ่งทางธรรมจั่งซี้มาหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะบัดนี้ก็ไปบนบานศาลกล่าวมันก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮาก็ได้เฮ็ดได้สร้างคือแม่ครูเป็นอยู่นี่ล่ะค่ะเป็นหยังแม่ครูจั่งได้เฮ็ดได้สร้างเป็นหยังแม่ครูจั่งได้โชคได้หมานก็บางเทื่อบางทีก็เหมือนว่าปู่เพิ่นมาเข้าฝันจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
มาเข้าฝันเฮาก็ได้เป็นตัวเลขตัวเบอร์เฮาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมาเฮาก็ได้โชคจั่งซี้แหม
ครับ
เฮาก็ได้พอได้จุนเจือครอบครัวพอได้โชคได้ลาภนี่ล่ะค่ะนี่ล่ะแม่ครูก็เลยแต่งเพลงขอพรวอนปู่หรือว่าวอนปู่ขอหวย
ครับปู่
<laughs> หวยรัฐบาลเห็นบ่แม่ครูเขียนอยู่ในกลอนลำล่ะค่ะทุกข์หลายนะคะทุกข์จนบ่มีเสื้อผ้านี่ล่ะผู้ลางคนทุกข์คำว่าทุกข์นี่ทุกข์ทุกอย่างนะคะบ่แม่นว่าทุกข์แต่บ่มีเสื้อผ้าเด้พ่อเขียนบ่แอะ
ครับ
ครับ
ทุกข์บ่มีฮอดบ้านสิอยู่เนาะ
อืม
ทุกข์จนเขาสิมายึดบ้านยึดช่องแต่ว่าแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ยินเสียงปู่ได้ยินเสียงแม่ครูก็คือปู่เพิ่นส่งกระแสจิตให้ลูกหลานนั่นล่ะค่ะได้มีกำลังแรงใจคำว่ากระแสจิตบ่แม่นว่าส่งพลังจิต
<laughs>
<laughs> กำลังใจนะคะคือกระแสจิตก็คือกำลังใจนะคะเด้อกำลังใจที่ปู่หรือว่าแม่ครูนะคะปู่หรือว่าแม่ครูให้กำลังใจลูกหลานสู้ต่อกับชีวิตเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหยังเฮาคือบ่มีโชคเป็นหยังเฮาคือบ่ได้โชคได้หมานอาจจะเบิกบุญบ่ทันได้นะคะ
ครับ ครับผม
เฮาสะสมสร้างบุญไปนะคะคือแม่ครูรอคอยก็รอคอยมาโดนคือกันบ่แม่นรอคอยมาเดือนสองเดือนเด้อค่ะเป็นสิบปีหรือว่าเป็นห้าปีสองปีจังซี้
ครับผม
ส่วนเฮาสิมาปฏิบัติได้นะคะส่วนเฮาสิมาฝึกจิตฝึกใจเฮาได้ค่ะให้รู้จักทุกข์จั่งสิเห็นสุขเนาะค่ะให้ว่าทุกข์คักๆทุกข์จนบ่เหลือหยังนะคะทุกข์จนบ่มีจักอย่างมีแต่กำลังใจกำลังใจเฮาสิสู้ต่อเฮ็ดจั่งใดเฮาสิสู้ได้พยายามนะคะดิ้นรนทุกคนดิ้นรนหมดนะคะแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจสิเป็นแม่ค้าแม่ขายนะคะสิเป็นนักธุรกิจจังซี้ห่างเที่ยล้มละลายกับชีวิตแต่ว่าก็มีสิ่งเดียวในใจก็คือปู่ของเฮานะคะ
ครับผม
ค่ะให้ปู่ดลบันดาลก็ได้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแม่ครูก็ได้มาบอกมากล่าวมาเว้าเนาะค่ะให้กำลังแรงใจสู่ผู้ทุกคนถามว่าปู่ตาไปไสอยู่ในใจทุกคนค่ะ
ครับ
เนาะค่ะปู่ตาให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อค่ะในอยู่ในจิตในใจเพราะว่าความเชื่อของเฮาเนาะความเชื่อความศรัทธาไปไสไปวัดวาอารามเฮาก็ได้ไปกราบเนาะค่ะมีพระพุทธรูปหรือว่ามีองค์ปู่พญานาคจังซี้ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรวัดป่าบ้านมืดจังซี้ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างมานะคะพร้อมกับ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นร่วมนำนะคะเฮ็ดห้องนอกห้องน้ำจังซี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็หนึ่งเจ็ดเด้อค่ะมีหนึ่งเจ็ด
ครับผม
หนึ่งเก้า เก้าเจ็ดคือเก่าละยิ้มกับเก้าศูนย์อย่าถิ่มเด้อเก้าศูนย์
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์ก็บ่ถิ่มเพราะว่าแตงโมเอาเอาพวงมาลัยถวายปู่เนาะปู่ก็ให้เก้าสิบบาทติแตงโม
อืม ครับผม โอ้ ครับผม
เออให้เก้าสิบบาทให้ไปต่อทุนต่อฮ้อนเด้อว่าซั่นคำว่าเพิ่นให้ต่อทุนต่อฮ้อนก็คือเพิ่นให้เฮาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแม่แม่ครูคิดว่าจังซี่ได้แม่นบ่แตงโม
ครับผม
เราว่าเก้าสิบเลยเนาะ
ครับ เก้าสิบ ครับ
เก้าสิบแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเอานะคะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะเก้าสิบบ่ได้หยิบจับหลายตัวดอกเก้าสิบก็แล้วแต่เฮาสิไปแปลสิแปลเป็นสิบเก้า เก้าศูนย์ สิบก็ได้แม่นบ่ยิ้ม
ครับ
น่ะมันแปลได้แต่ว่าเฮาก็ช่วงแรกๆลอตเตอรี่มีขายเนาะค่ะ
ครับผม
เฮาก็เข้าไปหยิบจับแต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูหยิบจับไว้ก็มีหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด
ครับผม
แล้วก็มีเก้าศูนย์เนาะค่ะที่แม่ครูหยิบจับบ่หนีไปไสดอก
ครับ ครั
หอปู่ลีฉายาเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็บอกบุญเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าจวดจ่อหม้อไก่วันที่มื้ออื่นแม่ครูบ่ว่างนะคะแม่ครูก็สิไปถ่าย
ครับผม
เอ็ม วี เพลงเนาะค่ะมื้อมื้ออื่นวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดก็ว่างวันที่เก้านี่ก็คือแห่ต้นผ้าป่าร่วมแห่ได้ที่วัดป่าสาสนุบลวรารามพร้อมกลองยาวเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผม
แต่งชุดลำมานำค่ะลำกลองยาวนำกันลำเอาโชคเอาหมานนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม่ครูก็ธูปเอาไว้แล้วเด้เนาะ
ครับ ครับ
ครับ เอาไว้แล้ว
แม่ครูก็สิไปจุดธูปให้พร้อมเนาะค่ะจุดธูปเสี่ยงทาย
สาธุสาธุ สาธุครับ
จุดธูปเสี่ยงโชคอยู่หอปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็เพิ่นก็เขียนป้ายเพิ่นไว้เนาะค่ะแม่ครูก็เออก็หาได้โชคได้มาก็เฮาอยากลองหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เฮาก็หยิบจับเนาะค่ะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คน
ครับวันที่เก้า เอฟ ซี มาเฮ็ดโรงทานตำบักหุ่งคือ เอฟ ซี ทั้งน้ำส้มก็มาได้ครับเด้อแซ่บอยู่
อืม
ครับตำ
มาบ่เนาะเพิ่นบ่ทันส่งข่าวได้ยินไปเหรอเพิ่นฮู้เพิ่นได้ยินไปเยี่ยม
<laughs> มามาทุกงวดครับมามาครับครับผม
เอองวดนี้ก็มา งวดนี้ตำส้มตำเอาปลาร้าผู้อื่นซะก่อนแต่ว่างวดต่อไปเด้อค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็บ่ทันแล้วง่ายดอกแม่ครูกำลังกำลังเฮ็ดอยู่นะคะกำลังตั้งสถานที่
ครับ ครับ ครับ
ส่งนะคะน้ำปลาร้านะคะ
ครับ
ค่ะก็จังได๋ก็สิให้ยิ้มแล้วชิมก่อนหมู่
ครับผม
เป็นตายรายดีก็ยิ้มลองก่อนหมู่แม่นบ่ยิ้ม
<laughs> ครับ
ค่ะก็สิมีน้ำพริกเนาะค่ะน้ำพริกตาแดงหลายอย่างค่ะจังมาค่ะมาหอปู่มีแต่แนวดีๆ
ครับผม
ค่ะหาเฮามาฉลองงานปู่หมู่นั่นล่ะเนาะ
ครับ
ครับ
วันที่เก้าธันวาค่ะเป็นเป็นครบรอบมันมันจะปีแล้วบุครบรอบแต่แต่เอาองค์
เจ็ดปีแล้วครับ เจ็ดปีแปดปีแล้วครับ
เออแต่เอาองค์ปู่มาเนี่ยนะคะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือองค์ปู่ชีพขาวนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะมันครบรอบแม่ครูเคยเฮ็ดเนาะค่ะเคยรำ
ครบรอบ ทุก ทุกวันที่เก้าธันวาเนาะครับ
เก้าธันวาเด้อค่ะเตรียมตัวประกวดร้องเพลงพร้อมเดี๋ยวแม่ครูสิคัดเพลงผู้ใดผู้ใดได้นะคะผู้ใดร้องชนะเดี๋ยวมีรางวัลให้เด้อค่ะเด้ออย่าว่าได้แก่น้ำปลาร้ากลับบ่ได้
ครับ
ผู้ใดชนะแม่นบ่
<laughs> ครับ ครับ
อ่างวดก่อนได้ทองแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม
เออได้ทองอยู่ได้งวดก่อน
<laughs>
ค่ะงวดนี้เบิ่งแม่ครูสิเซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าวันที่เก้าธันวามันเป็นงานใหญ่ของปู่
เป็นงานใหญ่ครับผม
ค่ะเป็นงานมื้อไหว้ครูงานไหว้ครูปู่เฮาเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ปู่ชีพขาวปู่ตานี่ล่ะแม่ครูก็สักการะบูชาเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ในใจเฮาเสมอนั่นล่ะค่ะลูกหลานว่าแต่เฮาเฮ็ดถูกต้องคองลำเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เฮาก็ยกไว้เหนือหัวเหนือเกล้าเพิ่นก็ดลบันดาลคำว่าดลบันดาลก็คือให้เฮาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยคิดว่ามันสิบ่ถือมันก็ได้เห็นบ่แม่ครูไปหยิบจับหกสี่เจ็ดแม่นบ่เยี่ยม
ครับผม หกสี่เจ็ด
ก็ยังได้เลขท้ายเด้แม่ครูสิไปหยิบจับแต่สี่เจ็ดเจ็ดสี่น่ะแต่มัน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 ก็ตรงสะท้ายสามตัวแม่นบ่
<laughs> ครับ ครับโชค โชคไผโชคมันครับผม
แม่นก็ถือว่าโชคแม่ครูเนาะค่ะแม่ครูก็ไปหยิบจับได้ยินปู่เว้ากับยิ้ม
ครับผม ครับ
แม่ครูก็เลยไปหยิบไปจับก็เลยไปได้หกสี่เจ็ดสิบสองใบ
ครับ
ค่ะหกชุด
<laughs> ยิ้มไปได้ถ้าเก้า เก้าสี่เจ็ด <laughs> ครับผม
ยิ้มบ่ไหวหัวเขาก็เลยบ่จ่าย ตอนหลังวันหน้าเอาใหม่เนาะค่ะให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อผู้ใดคิดฮอดเสียงปู่อดเอา
ครับ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวก็พ้อกันดอกเดี๋ยวค่ะมื้อวันที่เก้าเจอกันนะคะกับแม่ครูค่ะสิพา
ครับผม
เอฟ ซี สายบุญทุกคนเนาะค่ะไปร่วมแห่นำกัน ไปร่วมบุญนำกันเพราะว่าแม่ครูกำลังสร้างพญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์พร้อมกับศาลานะคะทางวัดป่าศาสนุบุตรวรารามเส้นไปบ้านผือนะคะเด้อวันที่เก้าสำหรับวันที่สิบเก้าก็บ่ลืมเนาะค่ะวัดศาสนุบลคือเก่า
ครับผม
ค่ะเป็นงานมุทิตาหรือว่าผ้าป่าสามัคคีเนาะ
ครับผม
ค่ะแห่ผ้าป่าสามัคคีพร้อมกับกลองยาวพร้อมกับลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนเทพรุ่งเรืองปะทะเฉลิมพลมาละคำนะคะ
ครับผม
อ้ายหำไอ้หำคนเดิม เฉลิมพลมาละคำ
<laughs> ครับ
ค่ะไอ้นี่เพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะกับเบิ่งไอ้หำก่อน
ครับผม ครับ
ค่ะเฉลิมพลมาละคำผู้ใดอยากพบพ้อเนาะค่ะก็มาได้กลางวันเด้อค่ะอย่ามากลางคืนกลางคืนคือเก็บเวทีเรียบร้อย
ครับผม
<laughs> คือเรียบร้อยแล้วมาเต้นมาม่วนนำกันโรงทานหลายมื้อนั้นคิดว่าโรงทานสิหลายวันที่สิบเก้าเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับวันที่สิบห้าเนาะค่ะคันได้เว้าแล้วก็เว้าไปเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิได้รู้จักมื้อนั่นนะ
ครับผม ครับ
เพราะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเจ้าเจ้าภาพคุณคุณสาชายถวายน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดเฮ็ดโรงทานแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะแม่ครู
ครับผม
เออก็ของคุณชาติชายถวายน้ำก็คือวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบห้าแม่นบ่
ทุกโรงทานแล้วครับผมครับผม
โรงทานเราว่าเราเรารับเหมาทุกโรงทาน
ค่ะ
ค่ะก็วันที่สิบห้าก็วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะหอภูลีกำลังสร้างมหาเจดีย์นะคะเจดีย์ก็สร้างควบคู่กันไปพร้อมกับพญานาคให้ว่าซับหน้าซับหลังสร้างเสยน่ะก็สิเป็นแนวใหม่แล้ว
ครับผม
<laughs> ฝนก็ตกค่ำค่ะฝนตกหม้องนึงก็มาเฮ็ดหม้องนึงหม้องใดเฮ็ดได้แม่นบ่
<laughs> ครับ
ค่ะหม้องใดลงนั่นสีได้ก็มาจั่งซี้นะให้มันแดดคันฝนตกก็หลบก็หลบหม้องนึงมาเฮ็ดหม้องนึงจั่งซี้ล่ะค่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปบ่ใจร้อนเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี ก็มีโอกาสได้ร่วมบุญผู้ลางคนเพิ่นเวลาแม่ครูเฮ็ดต้นผ้าป่าไปจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดต้นมาได้ยิ้ม
ครับผม
ผู้ลางคนเพิ่นบ่เพิ่นว่าปัจจุปัจจัยบ่หลายก็บ่ได้เฮ็ดเป็นต้นเพิ่นก็มาห้อยนำเทื่อละร้อยสองร้อยก็ถือว่า
ครับ
เราได้สร้างแม่นบ่คะ
ได้สร้างครับ ได้สร้าง
ได้สร้างเพิ่นว่าโอ้ยมาด้วยตัวเองจั่งซี้นะได้มาพบพ้อแม่ครูได้มาเบิ่งฟังเสียงแล้วก็ได้มาเห็นทีมงานเห็นยิ้มเห็นแตงโมได้ยินแต่อยู่ในคลิปหั้นว่า
ครับ ครับผม
อืม
ค่ะมาเบิ่งการร้องการรำแม่ครูนำแล้วก็นางรำเนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะน้อมอกน้อมใจ
ครับ
ค่ะอยากให้ว่ารำทุกงวดรำถวายตลอดแม่นว่าสิโชคสิหมานหรือบ่โชคก็ตามเพิ่นก็รำผู้ลางคนบ่ได้โชคทางนี้ก็ได้โชคทางกิจการงานเนาะค่ะ
ครับผม
ทำมาค้าขึ้นนะคะ เอฟ ซี สายบุญสู่ผู้สู่คนขอแม่ครูขอฝากไว้นะคะ
ครับผม
เอาฝันจั่งใดก็จั่งคุยกันใหม่ค่ะ
ครับผม
เอาขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญค่ะ
สาธุสาธุครับผม
สาธุครับสาธุ
ค่ะ